ต้องบอกว่าช่วงเบรกไปเนี่ยคุยเรื่องครูต่อเนื่องอย่างมีความสุขกันนะครับสองคนแชร์ประสบการณ์กันอ่ะไปเรื่องที่การท่องเที่ยวหน่อยอย่างที่บอกว่าสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วก็ส่งเสริมให้พวกเราไปเที่ยว แล้วเจอแบบนี้คุณผู้ชมเอายังไงเขาบอกว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวภูเก็ตโชว์บิลราคาอาหารที่ภูเก็ตแทบช็อกเจอค่าทำอาหารนะ 3,000 คั่วกลิ้ง850หมึกกระเทียม 2,500 ลั่นราคาเกินรับไหวจริงๆนะครับเขาบอกว่าเขาโชว์บิลใบแรกในยอดเนี่ยอยู่ที่ 6,750 บาทนะอย่างนี้เห็นเลยอาจารย์ 3,000 นั้นคือ cook service คือเขาบอกเขาซื้อของมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ราคาตามที่บอกไปเขาบอกว่า
อือฮึ
ก่อนจะโพสต์เนี่ยนะเจ้าของโพสต์เนี่ยท้วงติงราคาอาหารอยู่2ครั้งนะจนในที่สุดจบจาก 6,700 เนี่ย ไปจ่ายแค่ 4,900 ระบุเพิ่มเติมว่าตัวเขาเองนะซื้อปลาเก๋ามา2ตัวอาจารย์จำตัวเลขนะเพราะนี่คือตัวเลขค่าทำ 3,000 ซื้อปลาเก๋ามา2ตัวปลาโฉมงาม1ตัว กุ้งมังกร4ตัวจากกระชังแล้วไกด์อ่ะบอกว่าเอามาให้ร้านอาหารทำเนี่ยซื้อมาเท่านี้ ค่าทำคือ 3,000 บาทก็หลับหูหลับตาจ่ายได้แต่หมึกกระเทียมกับคั่วกลิ้งเนี่ยมันเกินไปจริงๆสั่งออเดอร์ให้ไปทำซาซิมิกุ้งมังกรมา1ตัวพอมาอาหาร ก็ไม่ได้ตามที่ต้องการแล้วอาหารการกินไม่ได้เลยนู่นนี่นี้นั้น นี่คือฝั่งที่คนโพสต์บอกนะครับอ่ะนี่คือหมึกที่เขาทำมานะ ขณะที่ร้านอาหารที่ตกเป็นข่าวเนี่ยครับคุณสิทธิเทพเจ้าของร้านผู้จัดการร้านก็ชี้แจงว่าไกด์เนี่ยนำของสดมาให้ทำสั่งอาหารเพิ่มโดยระบุว่าให้ทำเป็นขนาด10คนกินก็คิดราคาทำตามมาตรฐานลูกค้าเอาของสดมาทำหลายเมนู ส่วนหมึกกระเทียมที่ราคา 2,000 บาทเนี่ยเพราะอะไรอาจารย์เขาบอกว่าเขาใช้หมึก2กิโลปกติหมึกกระเทียมที่เขาทำใช้ 2-3 ตัวราคาก็250 บาทแล้วนี่ใช้เกือบ2โลก็ถือว่าเขาคิดตามจำนวนคนกิน
นะไม่คิดตามจำนวนกิโลเหรอ
แล้วก็มีการลดราคาถึง3ครั้ง ตกลงลดกันที่ 4,900 เอาจริงๆลูกค้าก็โอนมาแค่ 4,000 ล่าสุดตำรวจก็ มาเคลียร์ก็เข้าใจแล้วก็ถือว่าสื่อสารผิดพลาดไม่ติดใจเอาความกันโดยไกด์บอกเข้าใจไปเองว่าทำสำหรับกิน10คนกิน ทั้งที่ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารเสริมอยู่แล้วอาจารย์เอาฟังสองฝั่งแล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกัน คือพี่เข้าใจนะว่าการที่เอาอะไรไปให้ทำต้องชาร์จ
ครับ
ควรจะบอกราคาไหม
เนาะต้องบอกก่อนมา
ค่าทำ120ค่าทำ200อะไรก็ต้องว่าไปแล้วคนที่จะให้ทำเนี่ยเอาหรือไม่เอาพี่ยกตัวอย่างนะ
ครับ
ครับ ตอนที่หลานชายพี่แต่งงาน นะคะ เราก็จะมีคนที่เป็นเพื่อน บอกเดี๋ยวจะเอาอาหารญี่ปุ่นมาให้เดี๋ยวจะเอาไอ้นู่นมาให้เราตั้งซุ้มใช่ไหมงานแต่งงานเราเป็นการตั้งซุ้มเราไม่บอกทางโรงแรมว่าเอาเข้ามาได้ไหมโรงแรมแบบเอาเข้ามาได้
ครับ
แต่ว่าชาร์จค่าเอาเข้ามาเท่านั้นผลสุดท้ายเราบอกเอาของโรงแรมเถอะแล้วก็บอกเพื่อนไม่ต้องเอามาเพราะว่าเขาชาร์จค่าเอาเข้ามาแพงกว่าที่เอาเขาเองอีก
อ่า
สมมติว่าถ้าเขาคิดซุ้มอาหารญี่ปุ่นเนี่ย 15,000 แต่ถ้าเราเอาเข้ามาเขาคิด
ครับ
20,000 อ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ซึ่งพอเรารู้ราคาก่อนเราก็ปฏิเสธได้
เราก็บอกโอเคเอาของคุณก็แล้วกันแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนไม่ต้องเอามาแล้วเขาคิดค่ามาเช่นเดียวกัน
ไม่ต้องมามันแพง ครับ
ถ้าเราซื้อเหล้าของเขาราคาหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเราหอบเหล้ามาแล้วเอามาเปิดเขาคิดราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำไมไม่คุยกันก่อนว่าถ้าคุณกินอาหารในร้านเรา
เขาคิดค่าเปิด ครับ
มันจานละเท่านี้จานละเท่านี้จานละเท่านี้แต่ถ้าคุณอาหารข้างนอกมาให้เราทำเราคิดค่าทำถ้าเป็นต้มยำเราคิดแค่นี้ถ้าเป็นผัดเราคิดแค่นี้ถ้านึ่งเราคิดแค่นี้ถ้าย่างเราคิดแค่นี้คุยกันก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อรองกัน คนกินจะเอาหรือไม่เอาในราคานั้นนะส่วนถ้าเกิดเขาต่อรองมาคนขายคนทำจะเอาไหมราคาที่เขาต่อรองอันนี้อันหนึ่งแต่นั้นพี่ติดใจที่ก๊อฟพูดบอกว่าสั่งว่าให้ทำปลาหมึกเท่า10คนกิน
ครับ ครับ
ก็เลยทำเท่ากับ10คนกินทำไมพี่คิดราคาว่าทำไปกี่โลอ่ะ
ก็ว่าเขาก็คิดน่าจะคิดว่าไอ้10คนกินเนี่ยก็คือ2โลไงเขาเลยทำมา
ก็2 โลก็ถ้าเกิดหมึกมันโลละเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
ฮะ ถ้าหมึกโลละ350 2โลมันก็
ใช่มันจะ 2,500 ยังไง
700ถ้าคุณคิดค่าทำ300มันก็จานละพันนะมันจะเป็น 3,500 ได้ยังไง นี่คุณจะคิดเป็นหัวบัฟเฟ่เหรอ ฮะ หัวบัฟเฟ่หัวละ120กิน10คนเหรอ
ก็ 2,500ไง
อะไรอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่อ่ะคือคำอธิบายที่บอกว่าก็ทำเท่ากับ10คนกินได้ไงคิดตามนั้นไม่ใช่คุณใช้หมึกไป2โลหมึกเนี่ยต้นทุนราคาเท่าไหร่แล้วค่าทำของคุณเท่าไหร่
เอางี้ เนาะเอาจริงต่อให้เป็นหมึกอะโลละ500 2โลเพิ่งจะ1,000เองค่าทำ500ก็1,500
นี่ไง แต่ไปคิดว่า 10คนกินก็เลยคิดราคา10คนอ่ะ
เอางี้อาจารย์ อย่างไรก็ตามโอ้แต่ถ้าจานนี้เป็นจริงก็แพงไปสำหรับ 2,500 นะ คนก็เข้าไปถล่มคุณลูกค้าเยอะมากนะอย่างที่อาจารย์บอกเลยก็ไม่เช็คราคาให้ดีก่อนแล้วมาโวยวายทีหลัง
โอ้ยแต่จริงๆแล้วโอเคด่ากันได้นะเรื่องไม่เช็คก่อน แต่ถ้าเป็น กฎหมายของกระทรวงพาณิชย์นะ
โดนจับนะ
ไม่มีเมนูเนี่ยโดนตั้งแต่แรกและไม่มีราคาในเมนูเนี่ยโดนตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ใช่ ไม่แสดงราคา แต่อีกฝั่งหนึ่งคนก็ตำหนิติเตียนเหมือนกันว่า ฝั่งตำหนิร้านค้านะครับและร้านอาหารว่าราคาหมึกกระเทียมกับคั่วกลิ้งก็แพงเกินไป
แต่จริงๆแล้วกรณีนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เราเคยเจอ
ครับ
ก๊อฟเราเคยเจอตั้งกี่ครั้งแล้วอาหารในสถานที่ท่องเที่ยวตามชายหาดที่คิดราคากันแบบนี้เราเจอกี่ครั้งแล้วเรื่องแบบนี้เราเอามาดราม่าในรายการเรากี่หนแล้ว
แพง
นะไอ้บิลเงินสดที่ประเภทพิมพ์มาแล้วก็เขียนด้วยในมือเนี่ยคือเขาไปซื้อเป็นเล่มๆมานะบิลเงินสดเนี่ยนะแล้วก็เสร็จแล้วค่าอาหารแล้วก็เขียนเขียนเขียนมาราคาที่มันเวอร์เกินเนี่ยมีกี่ครั้งแล้วถามว่าทำเพื่ออะไร
ใช่เขา
ฮะ ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน
คืออย่างนี้ถ้าใครเจออย่างที่อาจารย์บอกเขาจะไปครั้งเดียวแล้วไม่ไปอีก
นี่ไงก็คือซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ซื้อกินไม่หมด
แต่ถ้าเราเนี่ยโอ้ทายของนี้ถูกนะโอ้
อร่อยด้วยราคาดีด้วยอ่ะ
เขาก็จะไปและเขาจะแนะนำคนอื่นด้วยคุณต้องคิดอย่างนี้
เขาจะไปอีก นี่ไงก็ไปหัวหินมางานร้านพรนะคะดีดีอาจารย์ ราคาถูกเอางี้คุณผู้ชมก็ไปกินเนี่ยล่าสุดนะก็กินยำไข่แมงดาแมงดาทั้งตัว1จาน450 บาทอาจารย์
เนี่ยถ้าคุณลดราคาลงมาจาก
เนี่ย
6,000 ถึง 4,000 แค่นี้คนเขาก็รู้แล้วว่านี่ถ้าเกิดฉันจ่ายโดยไม่เถียงนี่ฉันจะต้องเสียไปเท่าไหร่
หายไป 2,000 น่ะ
ใช่ไหม
เอางี้คุณผู้ชมอย่างที่อาจารย์บอกเสมอว่า เราทำประเทศเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวเนาะ
พี่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง
เชิญครับอาจารย์ครับ
ตอนสมัยก่อนแม่พี่จะเสียชีวิตเนี่ย โรงพยาบาลที่แม่ไปรักษาเนี่ยเขาแนะนำให้แม่ใส่ไอ้ อะไรล่ะเครื่องในหัวใจอ่ะ เขาบอกมาล้านหนึ่ง เราก็ปรึกษากันกับพี่น้อง ก็บอกว่าแม่ก็อายุมากแล้วไม่ต้องไปทรมานแม่ดีกว่า พอเราไปบอกเขาว่าไม่เอา หมอคนที่มันแนะนำ1 ล้านพูดว่าไงรู้ไหม เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน600,000ก็ได้พี่บอกตาย นี่ถ้ากูตกลงไปตั้งแต่แรกนี่กูโง่ไป 400,000เลยนะ
หายไป 400,000
บ้าเหรอ
ลดได้เยอะเลยเนาะ
คืออย่างนี้เนี่ยมันถือแสดงความไม่ซื่อสัตย์ตั้งแต่ต้นน่ะ คือบอกราคาเรา1 ล้าน ก็คิดว่าพวกเราเองคงตกลง แต่พอเราคุยกันในหมู่พี่น้องบอกแม่87แล้วอะ แล้วแม่ก็นอนเป็นเจ้าหญิงนิทรามานานแล้วเพราะฉะนั้น ก็ รักษากันไปแต่ไอ้ล้านนี่คงไม่พอไปบอกเขาว่าไม่เอาล้านนี้ลดเหลือ600,000ทันทีอะทุเรศไหมอะ
เวลาลดได้เยอะๆแบบนี้มันก็มีข้อให้คิดได้
เราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราเสียตอนนั้นถ้าเราตกลงตอนนั้น เราโง่ไป400,000อ่ะ
เนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันจาก 6,000 เหลือ 4,000 นะก๊อฟ แปลว่าถ้าเกิดเขายอมจ่ายครั้งแรกนี่เขาเสียเท่าไหร่ 2,000
2,000 หายฟรีๆเอางี้ก็อย่างที่บอกแหละอยากให้คนกลับมาเราต้องทำให้เขาประทับใจมากกว่าด่าเนอะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง แล้วต้องระวัง ยุคดิจิทัลเนี่ยคนชอบรายงานประสบการณ์
ครับใช่เขาแชร์กันหมดแหละ
ถ้าเกิดเขาชื่นชมเขาก็รายงานเป็นบวกถ้าเขาไม่ชื่นชมเขาก็ดราม่าเป็นลบ
เดี๋ยววัน
แล้วก็จะมีเนื้อหามาให้เราทำรายการไปจนกว่าเราจะตายนี่แหละ
นี้ลงรูปอาหารดีกว่าเขาไปกินอาหารถูกมาไปอีกร้านหนึ่งแล้วกันอาจารย์อันนี้ก็ เป็นร้านอาหารร้านกาแฟเขามีโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กรณีหนุ่มรายหนึ่งอาจารย์เขาเป็นร้านกาแฟชื่อดังในจังหวัดระนองเขาถ่ายรูปลูกค้าขณะใช้เครื่องบดกาแฟด้วยการใช้เข่าหนีบ เนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาเข่าหนีบนะแล้วเป็นภาพเสร็จใช่ไหม ตัวบทถูกแพงไม่สำคัญขอให้บทได้อย่างเมามันเท่านั้นพอมันก็เลยสองแง่สองงามตอนนี้ พอโพสต์ไปใช่ไหมอาจารย์ คราวนี้สองแง่สองง่ามมาเต็มเลยอ่ะเช่นกาแฟกินปลาเค็ม หน้าโดนโบด อะไรเงี้ยมันก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบคุกคามทางเพศเล็กๆหลังจากเป็นกรณีวิจารณ์ว่าล่วงละเมิดสิทธิของลูกค้าเนี่ยเอาลูกค้าไปโพสต์ทำให้เกิดความเสียหายไปเลยนะทีนี้เกิดขึ้น ยังปล่อยให้คอมเมนต์วิจารณ์ไปทางเพศสนุกสนานอีกเจ้าของร้านเขาก็เลยออกมาโพสต์ตอบโต้ว่าตนลงภาพลูกค้าใช้เครื่องบดแบบเก่า ไม่รู้ใครกันแน่ที่ป่วยที่นำภาพไปดราม่าใน Twitter เอง คนที่นำภาพไปต่อว่าตนน่ะว่าลามกอนาจารวิจารณ์อย่างไม่เข้าใจอันนี้หาว่าฉันลงแล้วแต่คอมเมนต์เรามันสื่อมาอาจารย์ ไอ้นิดเดียว สุดท้ายนอกจากเขายังด่าว่าพวกเราไม่เข้าใจแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าอธิบายว่าคนไทยไม่รู้จักเครื่องบดด้วยมือเหมือนยุโรปอันนี้เป็นเครื่องยุโรปประเทศไทย ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศปลูกกาแฟแท้ๆคือก็ยังไปด่าเขาเรื่องอื่นอีกทั้งที่เขาด่าเรื่องนึงเอางี้อาจารย์ก๊อฟเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ก๊อฟสามารถเอารูป ลูกค้าไปโพสต์ไหมก่อน
ไม่ได้
อันที่หนึ่งนะสมมุติฉันเปิดร้านฉันถ่ายรูปลูกค้าหล่อเลยไปโพสต์
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้
ไม่ได้ โพสต์ไม่ได้สมมุติอันนี้ขออนุญาตแล้วอาจารย์ขอโพสต์รูปอาจารย์นะครับอาจารย์อนุญาตเมื่อเขาอนุญาตแล้วข้อความที่มันสองแง่สองง่ามอีกอ่ะ
คอมเมนต์เนี่ยก็ควรจะให้เกียรติเมื่อเขาให้ อย่าเขียนคอมเมนต์ที่ทำให้เขาเสียหาย
ดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับร้านกาแฟร้านนี้นะดิฉันเปิดร้านกาแฟพอดีฉันเอารูปผู้ชายหล่อลงเขาอนุญาตแล้วแต่คอมเมนต์หรือแคปชั่นที่เขียนก็ต้องให้เกียรติเขา
ต้องให้เกียรติต้องทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายจากคนอ่านคอมเมนต์
อย่างสมมุติก็เป็นผู้ชายหล่อแล้วก็เป็นกระเทยอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เขียนว่าพ่อของลูกมาที่ร้านเสียหายไหม
เสีย
อย่างเห็นไหมคุณผู้ชม
มันจะกลายเป็นว่าเขาเป็นผัวกระเทย
อาจารย์เนี่ยพูดเรื่องสองแง่สองง่ามเรื่องแซวเนี่ยเป็นการบูลลี่หมดดังนั้นก็เลยจะตอบว่าอย่างนั้นน่ะเราลงโดยไม่มีแคปชั่นได้ไหมอาจารย์ก็ได้
ได้ถ้าเราขออนุญาตเขาแล้ว
ใช่เพราะว่าขออนุญาตแล้วแล้วก็หรือ
แต่ถ้าเกิดก็เขียนแค่ว่าหล่อจังเลยได้แต่ถ้าบอกน่ากินจังเลยไม่ได้
ไม่ได้ ขอบคุณคนหล่อที่มาใช้บริการร้านเรา
ได้
คืองี้จะพยายามพูดเรื่องนี้ว่าจริง
นะคะ หรือไม่ใช่บอกวันนี้คนหล่อมาฟินเลยไม่ได้
ไม่ได้ นี่ว่าด้วยการโพสต์แบบยังไงไม่ให้แบบโดนด่านะหนึ่ง คุณต้องขออนุญาตเราก่อน
ใช่
สองเมื่อเราอนุญาตแล้วข้อความที่คุณพิมพ์เป็นแคปชั่น
ต้องไม่ทำให้เสียหาย
เสร็จปุ๊บก๊อฟดันไม่ทำตามที่อาจารย์บอกอะครับก๊อฟทำ กระเลิกก๊อฟยังมาด่าอีกว่าเว้ย นอกจากจะวิจารณ์ฉันแล้วเธอยังไม่รู้อีกว่าเมืองไทยไม่มีเครื่องบดนี้มันเป็นเครื่องบดจากเยอรมัน
พี่ถ้าเป็นพี่นะพี่บอกขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด
ครับ จบแล้วเนาะไม่ต้องมาด่าทอกันเรื่องอื่น
ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดหรือขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจ
ก็มองว่าอาจารย์พอแบบนี้ร้านกาแฟเขาซึ่งเป็นร้านกาแฟชื่อดังอะอย่างนี้มันทำให้ ภาพลักษณ์ของร้านเขาเปลี่ยนไปไหมครับอาจารย์
มันจะเปลี่ยนไปสำหรับคนบางคนแต่คนบางคนสะใจกับเรื่องนี้และจะชอบร้านนี้ด้วย
ครับ ว่าด้วยเรื่องรสนิยมในการรับสื่อแล้วอย่างเงี้ย
มันมีคน แน่มากนายแน่มากโอ้โห เอาสิเอาเลยพวกเข้ามาเงิบไหมนะมึงเงิบไหมนี่มันจะมีคนพวกนี้
ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นผลบวกหรือผลลบก็แล้วแต่เขา
คนพวกนี้เราจะไปร้านเนี้ย
<laughs> คุณผู้ชม นี่คือเรื่องที่ดราม่ากันดูคุณผู้ชมส่งข้อความอะไรมาให้เราดราม่ากันดีกว่าเชิญครับ กิน10คน 5,600 ไม่แพงค่ะอาหารทะเลงานนี้คนโพสต์ทำเกินไป อ๋อเขาบอกเขาไป10คนอาจารย์ก็เฉลี่ย
ไม่คือพี่คิดว่าถ้าเกิดดูรวมอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เกินไปแต่ที่เขาพูดกันคือเขาพูดเป็นจาน
ใช่เขาแยกมาเป็นจาน
ว่าไอ้ปลาหมึกจานนี้ราคาแค่นี้หรือคั่วกลิ้งจานนี้ราคาแค่นี้หรือค่าทำอาหารราคาแค่นี้แต่ค่าทำอาหารเนี่ยพี่ไม่ว่าคนทำหรอกพี่ว่าไม่มีการตกลงกันแต่สำหรับจานปลาหมึกและจานคั่วกลิ้งพี่ว่ามันมีปัญหา
มันอาจจะแพงไปหน่อยเนาะ
คือถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยเหมือนเราไปกินบุฟเฟ่นะคะว่ากิน10คนแล้วราคาเฉลี่ย
ครับ
6,000 ตกคนละ600เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าคิดราคาต่อหัวแล้วเราไปเทียบกับบุฟเฟ่ไม่แพง
ไม่แพง
แต่นี่เวลาที่เขาโพสต์เขาไม่ได้โพสต์เป็นเรื่องบุฟเฟ่เขาโพสต์เป็น
ร้าน
ราคาเป็นจาน
เป็นจา นก็เป็นไปได้เนาะ
เพราะว่าปลาหมึกจานละเท่านี้
คือถ้าคิดอย่างคุณชยาภาก็จะได้สบายใจว่าอามา10คนคนละ600กว่าบาทอาหารทะเลก็โอเค
อ่าฮะ
นะข้อความต่อไปเชิญครับจริงค่ะเขาต้องตกลงราคากันก่อนคุณต้องการทำอะไรราคาเท่าไหร่
มันต้องตกลงกันก่อนมันอย่ามานั่งเถียงกันทีหลัง
ช่วงนี้เราเตือนหลายครั้งแล้วเนอะว่าก่อนสั่งอาหารเราต้องดูเมนูต้องดูราคาก่อน
แต่จริงๆแล้วร้านอาหารต้องโพสต์นะ อย่างร้านที่อยู่ซอย24เนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลที่เราไปช็อปแล้วก็ให้เขาทำอ่ะเขาบอกเลยนะว่าค่าทำเท่าไหร่
เขาบอก เท่าไหร่จะทำอะไร
กุ้งกิโลละเท่าไหร่ปลาหมึกกิโลละเท่าไหร่
แล้วไปทำยำเท่านี้ทำต้มยำเท่านี้เขาบอกใช่
ใช่ แล้วเวลาพอเราซื้อของวัตถุดิบเสร็จก็ไปคิดตังค์พอไปคิดตังค์แล้วเอาไปทำเวลาบิลมามันจะมีค่าทำแต่ค่าทำมันเป็นหลักสิบหลักร้อยนะก๊อฟ
ใช่ 200ไม่เกินต่อหนึ่งจาน
มันไม่เคยเป็นหลักพันนะค่าทำอ่ะ
200 ไม่เกินต่อหนึ่งจานก็แล้วแต่ใช่
คือค่าไฟค่าน้ำมันค่าน้ำตาลน้ำปลา
อีร้านที่อาจารย์พูดก็ร้านใหญ่แบบนี้เนาะเขาอุ้ยร้านใหญ่ใช่
มันจะอะไรนักหนา โอ้ยร้านใหญ่แล้วของอร่อยมาก
ใช่เขายังไม่คิดขนาดนี้เลยไงเห็นไหม
เหรอ
ข้อความต่อไปมาเชิญครับ
กล้ามปูผัดพริกขี้หนู อร่อยมาก
ส่วนใหญ่ครูมักยึดติดกับระเบียบโบราณไม่ยอมรับระเบียบที่กระทรวงกำหนด เอ้า
คุณโบ
แล้วจะมีระเบียบไว้ทำไมล่ะคะคุณครู
ก็ถ้าเป็นครูเขาเปลี่ยนระเบียบใหม่ก็ตามหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็ทำเนาะจริงแต่สมัยฉันเด็กตัดผมสั้นเขาตั้งใจเรียนเก่งกันทุกคน
ก็หา time machine ย้อนไปสิ
<laughs> ต้องวิ่งให้ทันสมัยนะคะ อยากเห็นรีเพย์ตอนอาจารย์ยืนหน้าห้องอบรมเพื่อนๆที่มารุมแกล้ง
หลังแสดงให้ดูนะ
<laughs> เอาจริงคนอย่างเราเนี่ยเวลา react อะไรเรื่องนี้เราก็ react กันแรงๆนะอาจารย์
โอ้พี่บอกเลยครูหยุดก่อน ครูก็ตกใจมากนะอีนี่ยืนมาจากหลังห้องแล้วก็ครูหยุดก่อนยืนเลย มาเรียนเนี่ยเขาให้มาเรียนต้องตั้งใจเรียนถ้าไม่อยากจะเรียนก็อย่ากวนใจคนที่เขาเรียน
อีเพื่อนก็จะไม่กล้าแกล้งอีกเลยบอกอย่าไปแกล้งเสรีนะเดี๋ยวมันด่าต่อหน้าครูด้วยถูกไหม
ครูตกใจมาก
ใช่ เดี๋ยวมันด่ามันไม่ฟ้องด้วยนะอย่างนี้ ข้อความต่อไปผมว่าตัดผมสั้นคือสัญลักษณ์ของความเป็นนักเรียนความมีระเบียบชั่วชีวิตของเราได้ไว้ผมทรงนักเรียนก็ตอนเป็นนักเรียนโตขึ้นจะไว้ผมยังไงก็ได้แล้ว
อันนี้พี่ว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะให้สิทธิกับคนในการที่จะดูแลหน้าตาตัวเองนะ ผมนี่เหมือนหลังคาบ้านนะ
เอาจริง ก็ว่าคุณ มติเทพเนี่ยคิดแบบผู้ปกครองแต่ไม่ได้คิดแบบใจเด็ก
ใช่ คือใจเด็กก็คืออยากจะให้ผมเนี่ยเป็นหลังคาบ้านที่งดงาม
ผม ใช่ตอนก็ไว้ก็ไปอยู่ในวัดสุทธิผมเกรียนตลอด6 ปีเป็นแบบ จำได้ว่าเรียนมหาลัย3 ปีแล้วก็ไม่ตัดผมเลยอาจารย์ปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆจนทุกคนงง
ไม่บางทีเราไปดูรูปเราในสมัยที่เรายังไว้ผมทรงนักเรียนเราก็มีความรู้สึกทำไมหน้ากูเป็นได้ขนาดนี้วะ
นี่ไม่เคยโพสต์รูปมัธยมเลยนะไม่โพสต์เลยนะเพราะว่ามันไม่ได้จริงๆเอางี้จริงๆให้สิทธิ์เด็กเถอะยิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเรียกร้องสิทธิ์เขาเต็มที่อยู่แล้วให้สิทธิ์เขาหน่อยละกันหมอพยาบาลครูควรต้องใช้
ใช่
จิตวิทยานำค่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะรับสมัครคนตำแหน่งเหล่านี้สอบจิตวิทยาด้วย
สอบ เหมือนสมัยก่อนเขาสอบเอนทรานซ์มันต้องเหมือนวัดแววความเป็นครูมีวิชานี้ต้องได้เกิน60แล้วเขาจะถามคำถามที่แบบ อ่านยาวๆแล้วตอบยากๆเขาจำ
พี่จำได้ว่าตอนที่พี่สอบเข้ามหาลัยก็เหมือนกันเพราะว่าเราสอบวิทยาลัยการศึกษาซึ่งเป็นมศวในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราต้องสอบ
ใช่
aptitude test ของความเป็นครูอะ
ตอนสมัยก่อนเขาเรียกวัดแววความเป็นครูแล้วคือข้อสอบหนึ่งคำถามคือยาวมากทำไม่ทันอ่ะเขาบอกว่ามันมากค่ะดูไปก็กลัวอาจารย์จะเป็นลม <laughs> นี่ฉันอยากให้เธอมาอยู่ใกล้ฉัน รัศมีจะเป็นลมอยู่เงี้ยจะต้องพักตลอดเวลามีสาระมีข้อคิดที่ดีมากๆค่ะ จริงๆเป็นห่วงแหละ
บอกโกรธครูมากจริงโกรธมากไม่ใช่โกรธธรรมดา
ในฐานะเป็นครูด้วยแล้วก็เข้าใจอาจารย์
ใช่ คือเราเป็นครูที่มีความเมตตามาโดยตลอดอะเราเห็นครูที่มีความเมตตาเราก็จะถาม มึงมาเป็นครูทำไมวะ
เนาะเอางี้คุณผู้ชมเวลาด็อกเตอร์เสรีเขาดราม่าเนี่ยห้องเนี้ย ตากล้องเงียบกริบเลยทุกคนจะเงียบ <laughs> มองกันลุกหลิกมีดิฉันนี่แหละค่ะที่จะต้อง ยังไงยังไงต่อแต่จริงจังอย่างที่บอกก็อย่างที่บอกว่าแม้ว่าจะมีดราม่ามีอารมณ์มันก็จะจบด้วยสาระเสมอนะคุณผู้ชมวันนี้อาจารย์ห้อยพระอะไรคะพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศค่ะ
ใช่ใช่
จากงาช้างค่ะ
ทรงประทับยืน จริงๆอย่างที่บอกวันนี้ดราม่าหนักมากจริงๆเพราะมีเรื่องของเรื่องครูเรื่องพรบคู่ชีวิตใดๆเวลาหมดแล้วอาจารย์ฝากข้อคิดวันนี้หน่อย
ก็ตอกย้ำตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
สระน้ำต้นยอกอไผ่คือหัวใจของความเป็นครู และเมื่อเป็นครูก็จงมีความเป็นพรหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจงนำเอามาใช้ในคุณสมบัติของความเป็นครูนะคะ
เอาเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมก่อนจากกันวันนี้ก็ย้ำมาประมาณ2 เดือนแล้วขอให้ทุกคน รอดจากโควิดเนาะวันนี้อาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ